เมื่อสักครู่พูดเรื่องเกี่ยวกับการผังเมือง เรื่องที่ดิน คือคนกำลังดราม่าเรื่องผังเมืองเรื่องที่ดินสส ที่ลุกขึ้นมาพูดเรื่องผังเมืองเรื่องที่ดิน ไฟเรื่องเกี่ยวกับว่าตรงไหนมันพิกัดอะไรตรงนี้สีแดงสีเหลืองสีส้ม นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำไมมันส้มเป็นหย่อมๆทำไมมันเป็นแดงเป็นหย่อมๆมันทำไมไม่ไปทั้งแถบเวลาจัดผังเมืองแล้วเวลาพัฒนาทำไมคนที่อยู่โซนนอกกรุงเทพเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเป็นโซนที่สามารถพัฒนาได้สักทีนึงสรุปนะคะอีกกรณีสสที่ว่าด้วยเรื่องผังเมืองซึ่งพี่ชมนะไอ้เรื่องผังเมืองที่คุณกำลังลุยกทมอยู่ตอนเนี้ยโอเคชื่นชมนะคะว่าการจัดผังเมืองเนี่ยมันโปร่งใสไหมมันอย่างไรแต่ทีนี้มันมี ทีมงานหรือสสหรือใครก็ไม่รู้ ใส่เสื้อสีส้มๆ แล้วก็สร้างประเด็นขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ที่มันไม่ได้พูดเรื่องผังเมือง มันไม่ได้พูดเรื่องผังเมือง แต่ไอเด็กเสื้อส้มคนนี้ชื่ออะไรเบนอะไรสักอย่างหนึ่งฉันไม่รู้มันเป็นสสไหมหรือเป็นผู้สมัครสอบตกหรือว่าเป็นใครแต่ใช้ความเป็นโลโก้พรรคกุ๊กไก่ โพสต์ออกไปโดยพูดเรื่องเกี่ยวกับ หากใครหากมีที่ดินอยู่มหาศาลขนาดนี้ก็ควรจะนำมากระจายให้ประชาชนที่ยังเข้าไม่ถึงที่ดิน นโยบายพรรคก้าวไกลเลือกตั้งผู้ว่าคือจะนำที่ราชพัสดุ จะนำที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และนำที่กลาโหมที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในกทมมาทำที่อยู่อาศัยใจกลางเมือง 10,000 ยูนิต ดูปากโมลี่นะคะ และต่อจากนั้นมันก็ทวิต 3-4 เรื่องในพูดเรื่องเกี่ยวกับ ผังเมือง มันไม่ได้พูดหยุดแค่คำว่าผังเมืองเอื้อกลุ่มนายทุนแต่มันพูดคำว่าผังเมือง แล้วไป แซะทำไมชนชั้นนำในสยามแล้วก็วงเล็บ สำนักงานจุดๆๆๆแล้วบอกว่ามีที่ดินมากมายใจกลางเมืองทำไม ดูปากพี่โมลี่นะคะ สำหรับด้อมส้มลายนี้และด้อมส้มคณะนี้ ดูปากพี่โมลี่นะคะ น้องโพสต์อย่างนี้มาก็ดีแล้ว ถ้าน้องจะพูดเรื่องผังเมืองน้องควรจะพูดเรื่องผังเมือง ว่าผังเมืองเนี่ย นะมันเป็นธรรมต่อประชาชนหรือไม่และผังเมืองมีการเอื้อโอกาสให้กับนายทุนอสังหาที่พัฒนาที่ดินหรือไม่อย่างไร แต่น้องไม่ควรจะเอาเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเรื่องผังเมือง ไปแซะ สำนักงานทรัพย์สิน น้องคนที่เขาว่าด้วยเรื่องผังเมืองที่นามสกุลมินชัยนันท์เขาทำหน้าที่ได้ดีแล้วแต่อีน้องอีกคนนึง ซึ่ง สังกัดพรรคกุ๊กไก่แฮชแท็กก้าวไกล มาแซะ ถึงเรื่องเกี่ยวกับทำไมชนชั้นนำสยามจึงมีที่ดินมากมายใจกลางเมือง ควรที่จะเอาที่ดินมากมายใจกลางเมืองมากองรวมกันนโยบายของพรรคก้าวไกล จะมีการเอาพวกนั้นเนี่ยมาทำเป็น พื้นที่อยู่อาศัยยูนิตให้กับประชาชนในกรุงเทพดูปากมัลลิกานะคะ น้องคะ สมมุติเฉยๆว่า คุณพ่อของน้องมีที่ดิน <coughs> อยู่ในพื้นที่จังหวัด หนองหล่ม พี่ยกตัวอย่างจังหวัดนะสมมุติ ว่าน้องเนี่ย เกิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วปรากฏว่าคุณพ่อของน้องมีมรดกที่ดินอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ประมาณสักหลายร้อยไร่มากเลย เพราะว่าน้องเกิดที่เพชรบูรณ์ไง คุณพ่อก็เลยมีที่ดินที่เพชรบูรณ์หลายร้อยไร่คุณตาคุณยายปู่ย่าตาทวดน้องเนี่ยถากถางที่ดิน ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้จำนวนหลายร้อยไร่ ทีนี้ยังไง ทีนี้จำนวนหลายร้อยไร่นั้นที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณทวดของน้องอ่ะถากถางไว้ซื้อสะสมเก็บหอมรอมริบเอาไว้เก็บเงินซื้อเอาไว้สร้างเอาไว้ ปักโฉนดเอาไว้ปักสปก.เอาไว้และปัจจุบันเป็นมรดกตกทอดมาสู่น้อง พี่ถามน้องตรงๆว่า น้องจะเอาที่ดินมรดกตกทอดจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณทวดคุณพ่อที่มอบให้น้องและน้องกำลังเป็นเจ้าของมรดกอยู่ตรงนี้เนี่ย น้องจะเอาตรงนี้เนี่ยไปบริจาคให้คนอื่นไหม เอากูถามมึงจากใจมึงตอบ กูถามมึงจากใจมึงตอบ ทำไมมึงจงคิดแบบที่คณะราษฎรปฏิวัติสยามมันคิดล่ะคิดในการที่จะไปเอาโฉนดคนอื่นคิดในการที่จะไปโลภเอาที่ดินคนอื่นคิดในการที่จะไปเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ทำไมมึงจึงคิดเช่นนั้นล่ะ ทำไมของของมึงปู่ย่าตาทวดมึงถ่ายทอดให้มึง มึงยังไม่คิดที่จะเอาไปบริจาคมึงยังขายแล้วเขายังขายส่งควายอย่างมึงอะเรียนมาจนจบขนาดนี้แล้วทำไมจึงมีความคิด ในการที่จะไปเอาทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นของตนทำไม ทำไมมึงจึงคิดอย่างนี้ทำไมมึงไม่เลิกคิดแบบนี้สักทีหนึ่ง ขณะเดียวกันทำไมมึงจึงคิดเหมือนกับอีนกหัวขวาน ที่ไปเอาที่ดินป่า ที่ไปเอาที่ดิน ซึ่งเป็นของสงวนป่าสงวนมาเป็นของตัวเอง ของแม่ 3,000 ไร่ของน้องสาว 2,000 ไร่ของตัวเอง 4,000 ไร่รวมกันเป็นหมื่นไร่ในครอบครัวเดียว ทำไมจึงคิดเหมือนกับคน ที่เป็นผู้นำจิตวิญญาณของพวกเธอคิดทำไม ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ทำไม ที่ดิน ซึ่งเป็นของกลาโหมมันคือที่ดินราชพัสดุ ซึ่งปัจจุบันกลาโหม เขาใช้หรือเขาเช่าหรือเขาอย่างไรก็ตามแต่ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดมีการพัฒนาที่ดิน มันก็จะมีรายได้ที่เข้าไปที่พัสดุ ซึ่งพัสดุมันก็คือสำนักงานในกระทรวงการคลังและก็จัดเก็บรายได้เข้าไปที่กระทรวงการคลัง นอกจากนั้นที่ราชพัสดุมันคือที่ดินที่ไม่ใช่โฉนดของใครแต่มันเป็นของรัฐ ราชพัสดุเขาก็มีการประมูลปล่อยเช่ามึงก็เช่าแล้วก็จ่ายภาษีจ่ายเงินค่าเช่าให้กับรัฐเป็นรายปีรายเดือน ระยะยาวระยะสั้นมึงก็จัดการของมึงปันขณะเดียวกันสำนักงานทรัพย์สินเขาก็มีการจัดสรรเป็นที่ดินหรือเป็น พื้นที่ ซึ่งสามารถเช่าได้เขาก็มีการเปิดประมูลให้เช่า มึงไม่เห็นเรื่องไงเพจเนี่ย เขามีการเปิดคุณจะเช่าที่ไหนคุณก็ไปเช่าคุณก็จ่ายค่าเช่า ขณะเดียวกันทั้งหมดเหล่านี้ มันอยู่คันคนละอันคุณจะเอาไปกองรวมกันโดยที่คุณคิด ว่าที่ดินที่เป็นของทรัพย์สินหรือที่ดินที่เป็นของโฉนดคนอื่นจะมาเป็นของหลวงจะมาเป็นของตนเองนั้นมันไม่ใช่ อะไรก็ตามที่อยู่ที่สำนักงานใดสำนักงานนั้นเขาก็จัดเก็บรายได้และทั้งหมด เขาจ่ายภาษีมึงรู้ยัง ทั้งหมดเวลาจัดเก็บค่าเช่าได้เขาจ่ายภาษีเป็นรายได้เข้ารัฐ คุณไปถามสำนักงบประมาณว่ารับเงินภาษีจากสำนักงานทรัพย์สินมาเท่าไหร่คุณไปถามกระทรวงการคลังว่าปีปีหนึ่งรับภาษีมาจากสำนักงานทรัพย์สินเท่าไหร่คุณรู้ไหมเขาจ่ายภาษีที่ดิน คุณรู้หรือเปล่าเนี่ย เวลามาโพสอะไรกะโหลกกะลาแบบนี้มึงศึกษาให้ถ่องแท้บ้างหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่ารายได้ที่สำนักงานส่งให้กับกระทรวงการคลังปีปีหนึ่งอะ มากกว่าพวกมึงกองรวมกันจ่ายรายได้ให้ประเทศเสียอีกมึงรู้หรือเปล่าเนี่ย152คนของพวกคุณน่ะจ่ายภาษีบ้างหรือเปล่า จ่ายภาษีไปเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้เป็นสสเนี่ยมีรายได้เข้าประเทศไปเท่าไหร่ เข้าใจปะ แล้วคุณรู้ไหม ว่าคนอื่นเขาจ่ายภาษีเข้ารัฐไปเท่าไหร่ภาษีเข้ารัฐเนี่ยนำมาบริหารประเทศเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่และสร้างอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้น ฉันจึงอยากจะบอกพวกเธอว่า พวกเธอเนี่ย หยุดดราม่าในเรื่องที่พวกเธอเนี่ย ไม่รู้ลึกรู้จริงสักทีเถอะ มึงเลิกท่องไอ้ที่แซะกันมาอย่างเงี้ย มึงเลิกท่องมึงเนี่ยโดนคายตะขาบมาจากปีดีหรือไงโดนคายตะขาบมาจากพลเอกพญาพหลหรือไง โดนคายตะขาบมาจากพลเอกจอมพลปหรือไง มึงถึงได้มีความคิด ที่ค่อนข้างที่จะสกปรกแบบเนี้ยมึงคิดได้ยังไงไปเอาที่ของคนอื่นมาเป็นของตนน่ะ ตัดกลับไปมึงไปถามธนาทวยดิ ผู้นำทางจิตวิญญาณมึงอะ ที่ดินที่ไม่ว่าจะเป็นที่ของป่าสงวนของสปก.ของอะไรที่ไปปุ๊บประกาศและเป็นคดีอยู่และอยู่ระหว่างอัยการเนี่ยจะยกฟ้องแหล่ไม่ยกฟ้องแหล่หรืออย่างไรก็ตามเนี่ยเหล่านี้ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยฉันถามพวกเธอหน่อยนะ ถามว่ามึงไปถามธนาทวยสิมึงไปถามว่ามันเนี่ยจะบริจาคที่ดินเหล่านั้นเนี่ยให้มากองรวมกันเพื่อให้มึงเนี่ยเอามาทำที่อยู่อาศัยกลางใจเมืองให้กับประชาชนไหมมึงถามมัน มึงไปถามมัน มึงไปถามมันสิแล้วมึงก็ไปถาม ใครอะเจ๊ พิธาคีโอซึ่งมีที่ดิน อยู่ชานเมืองกรุงเทพและอยู่หลายที่ ไปถามดูสิ งงว่าพวกมึงเนี่ยมึงเขียนซะชัดเลย เนี่ยไอคนเนี้ยนะโดยสรุปเลยนะคะอ่ะทีนี้ หลังจากนี้ สามารถตัดและดูดเป็นคลิป ส่งไปตอบเขาได้ สมาชิกหรือสสหรือใครก็ไม่รู้จักก้าวไกล นะที่ชื่อเบนจามินเนี่ยฉันไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าสกุลลุนชื่อไม่คุ้นเคย นะ ข้อที่หนึ่ง กรณีของการจะพูดเรื่องผังเมืองมึงพูดเรื่องผังเมืองไป ซึ่งสสที่พูดเรื่องผังเมืองเนี่ยเขาพูดได้ดีแล้วมึงสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับการผังเมืองของผู้ว่าชัชชาติเนี่ยต่อไป แต่มึงไม่ควรจะเฉยเอาเรื่องเกี่ยวกับการจัดผังเมืองไปแซะในเรื่องอื่นมึงเลิกสักทีไอ้กรณีของการแซะข้อที่สองกรณีของที่ดินกลาโหมที่ดินราชพัสดุหรือที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็ดีแต่ละส่วนมันคนละแบบกันกฎหมายคนละอย่างและของสำนักงานทรัพย์สินเขามีการให้เช่าเขามีการประมูลการเช่าเขามีการสามารถจัดเก็บภาษีและภาษีเหล่านั้นเขาส่งเข้ารัฐเขาจ่ายภาษีเข้ากระทรวงการคลังในทุกๆปี ขณะเดียวกันของกลาโหม เขาก็เป็นที่ดินลักษณะราชพัสดุและถ้าเกิดมันมีรายได้หรือมีการนำไปใช้ในลักษณะที่ก่อเกิดรายได้เขาก็จ่ายค่าเช่านั้นเข้ากับที่ราชพัสดุซึ่งราชพัสดุเป็นกรมกรมหนึ่งของกระทรวงการคลังและงบประมาณเหล่านั้นมันเข้ากระทรวงการคลังซึ่งสามารถจัดเก็บเป็นรายได้จากการจัดเก็บแล้วบรรจุเป็นภาษีไปบริหารประเทศต่อไป นี่คือหลักของการใช้ที่ดินเหล่านี้ กรณีที่เธอไปคิดเอาเองว่ากรณีของการที่ที่ดินเหล่านี้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายในใจกลางเมืองฉันจะเอามาเพื่อที่จะมากองรวมกันเสร็จแล้วจัดเป็นบ้านที่พักอาศัยในใจกลางเมืองประมาณสัก10,000 ยูนิตให้กับประชาชนแจกไปเลยแบบนี้เป็นความคิดที่ตะกะวิบัติ เป็นตะกะวิบัติ ข้อที่หนึ่งถ้าคุณมีที่ดินอยู่ใจกลางเมืองซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าตาทวดคุณฉันถามคุณซิว่าคุณจะเอาที่ดินนั้นไปบริจาคไหม และถ้าคุณเป็นคนที่อยู่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งแม้กระทั่งยกตัวอย่างคุณอยู่จังหวัดพะเยาคุณอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์คุณอยู่จังหวัดพิษณุโลกคุณอยู่จังหวัดใดก็ตามแต่แต่ปรากฏว่าคุณก็มีที่ดินที่ตกทอดมาจากมรดกพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดคุณจะเอาที่ดินของคุณไปบริจาคเพื่อสร้างบ้านให้กับคนอื่นไหมกูถามมึงตรงๆมึงจะทำอย่างนั้นไหม ขนาดที่ของคุณคุณยังไม่ให้ใคร แล้วที่ของใครคุณจะมาเอาให้ เป็นส่วนกลาง ฉันถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวิธีคิดตะกะปล่อยๆแบบนี้ แล้วคุณรู้ไหมสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะรู้นะ ที่ที่ไม่ใช่ของสำนักงานทรัพย์สินแต่ปรากฏว่าเป็นที่ที่เป็นของสำนักงานที่ปรากฏว่า เป็นสำนักงานในส่วนองค์ ที่ไม่ใช่สำนักงานทรัพย์สินสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ส่วนพระองค์นะแต่เป็นส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาอยู่ในส่วนของสถาบันแต่ขณะเดียวกัน ในส่วนที่เป็นส่วนองค์ท่าน รัชกาลที่10เคยบริจาคให้ ราชการไปแล้วจำนวนหลายที่ไม่ว่าจะเป็น ที่ดินของสถาบันราชภัฏ ที่ดินของสถาบันราชภัฏ2ส่วนสวนสุนันทาสวนดุสิตและที่ดินอีกหลายที่มาก ถ้าเกิดขุดมาตอนนี้เนี่ย ยังไม่หวาดไม่ไหวตอนนี้เดี๋ยวค่อยขุดมาทีหลังเพราะฉะนั้นที่ดินในส่วนที่ท่านบริจาคมันมีอยู่แล้วท่านบริจาคไปแล้วจำนวนหลายพันไร่ ในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยคิดจะบริจาคด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นหยุดในการที่จะไปลักษณะนำเสนอข้อมูลที่มันไม่เป็นจริงอ่ะคุณหยุด สิ่งที่มันเป็นจริงเนี่ยคุณต้องรู้บ้าง คุณที่เป็นจริงนี่มันต้องรู้บ้างคือคุณจะสว่างโล่เสียทีเถอะ นึกออกใช่ไหม แล้วคุณรู้ไหม เฉพาะส่วนพระองค์ของรัชกาลที่10เนี่ยจ่ายภาษีปีปีเนี่ยเท่าไหร่ รายได้ที่ท่านมีจากหุ้น ของธนาคารก็ดีหุ้นที่อยู่ในส่วนของปูนซีเมนต์ก็ดีหุ้นที่อยู่ในส่วนของธุรกิจในส่วนที่ ได้มีการลงทุนไว้อะเหล่านั้นเนี่ยจ่ายภาษีต่อปี 3,000 กว่าล้านบาท 3,000 กว่าล้านบาททุกปี นี่คุณรู้บ้างเปล่า เฉพาะพระองค์ท่านจ่ายภาษีต่อปี 3,000 กว่าล้านเนี่ยรู้บ้างหรือเปล่า อันนี้รู้บ้างป่ะเนี่ย คุณรู้ไหมว่า 3,000 กว่าล้านนั้น ก็ประกอบมาเป็นแผนงบประมาณรายจ่ายประจำปีและเอามาใช้ที่ดีเฟนผ่านสภานั่นไง เอามาใช้สำหรับการบริหารประเทศปี 67 ปีต่อไปก็บริหารประเทศปี 68 ปีต่อไปก็บริหารประเทศปี 69 นั่นไง มันก็ส่วนเป็นการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐปกตินี่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกน้องๆเนี่ยไม่ควร ในการที่จะใช้ข้อความ 2-3 ข้อความสร้างความปั่นป่วนและก็เข้าใจผิด และไม่ควรในการที่จะคิดในลักษณะ ที่ทำให้คนอื่นเนี่ยที่เขาก็ไม่ได้รู้เหมือนกับที่น้องไม่รู้และปรากฏน้องกล้าในการที่จะเขียนข้อมูลเท็จขึ้นมา แสดงวิสัยทัศน์ ในลักษณะของการไม่รู้จริงขึ้นมาและทีนี้มันคนทำให้คนที่ไม่รู้เรื่องอ่ะเขามีความรู้สึกว่า เกิดแบบปุจฉาวิปัสสนาและมันก็ทำให้เกิด fake news แล้วก็ปั่นป่วน อะไรก็ตามถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแปลงเราต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงแหละ อะไรก็ตามที่เราจะเปลี่ยนไปเราต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงแหละและสำคัญที่สุดคือเราต้องมีธรรมาภิบาลเราต้องมีความเป็นธรรม คือเราเนี่ยเรียกร้องหาความเป็นธรรมเรียกร้องหาความเท่าเทียมแต่เราเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับคนอื่นเขาด้วย มึงจะเอาดีใส่ตัวและเอาชั่วให้คนอื่นอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ ความเป็นธรรมต้องเกิดขึ้นจากจิตสำนึกของตัวคุณก่อน คุณเป็นธรรมมากน้อยแค่ไหนขณะที่ดินของคุณมีโฉนดของคุณมี คุณยังเอาไปขายส่งควายอย่างคุณเรียนจนจบมาเลย แล้วทำไมคนอื่นเขามีที่ดินเขาจะครอบครองของเขาไม่ได้กูถามจริงๆ ฮะ ฉันยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง พ่อฉันเนี่ยอยู่พะเยา ปู่ย่าตาทวดฉันเนี่ยถากถางที่ดินมา โฉนดอยู่ที่จังหวัดพะเยา มรดกตกทอดแบ่งกันมาหลายคนพี่น้อง เป็นสัดส่วนเป็นสัดส่วน นั่นคือมรดกตกทอดมาสู่มือของพวกฉัน มรดกตกทอดมาสู่น้องฉันมรดกตกทอดมาสู่พ่อฉัน คำถามก็คือว่าจู่ๆพวกมึงอ่ะ ก็บอกว่า พวกฉันมีที่ดินเยอะดังนั้นให้ไปยึดโฉนดของพวกฉันเอาไปเป็นส่วนกลางให้หมู่บ้านเนี่ย เอาไปสร้างบ้านให้คนอื่นอยู่ อย่างนั้นก็ได้เหรอ อย่างนั้นก็ได้เหรอแล้วเวลาโคตรพ่อโคตรแม่คุณอะ มีทรัพย์สินมีที่ดินมีมรดก ทำไมคุณไม่คิดที่จะเอาทรัพย์สินเอาที่ดินเอามรดกของพวกคุณน่ะ ไปเป็นของส่วนกลางมั่งอะ ทำไมตอบคำถามฉันซิว่าทำไม คนอื่นเขาไม่มี บรรพบุรุษปู่ย่าตาทวดมาเหรอ คนอื่นเขาเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่หรืออย่างไร ในเมื่อคุณก็มีบรรพบุรุษมีปู่ย่าตาทวด ส่งผ่านมรดกตกทอดกันมา ทำไมคนอื่นเขาไม่มีเหรอ และขณะเดียวกัน คุณมันลูกนายมานายมี จะมีที่ดิน20ไร่30ไร่50ไร่นั่นคือศักยภาพของคุณ แต่ณขณะเดียวกันคนอื่นเขามีบรรพบุรุษ ที่ถากถางมาไม่น้อยไปกว่าปู่ย่าตาทวดของคุณแล้วทำไมไอ้คนอื่นเนี่ยเขาถึงไม่สามารถที่จะมีได้อะทำไมคุณจึงมีได้ทำไมคนอื่นมีไม่ได้ แล้วเวลาพูดถึงเรื่องพวกนี้ ชนชั้นนำสยามคำว่าชนชั้นนำสยามเนี่ยมึงเอาคำพูดของใครมา มึงเอาคำพูดของใครมา มึงเอาคำพูดของปีดีมาใช่ไหม มึงโดนคายตะขาบใส่ปากมาใช่ไหม ไม่เลิกพวกนี้มึงนี่ไม่เลิก ไม่จบ ไม่จบไม่เลิก วนลูปอยู่แต่เรื่องพวกนี้ วนลูปอยู่แต่เรื่องพวกนี้ ไม่อยากจะพูดต่อนะถ้าพูดต่อเลยยาวกว่านี้อีก นะ พูดต่อเลยยาวกว่านี้อีกเพราะฉะนั้น กรณีของการที่จะพูดเรื่องเกี่ยวกับผังเมืองกรุงเทพ คุณก็พูดเรื่องผังเมืองกรุงเทพไป แต่ไม่ใช่ลามปาม นะแต่ไม่ใช่ลามปาม และเวลา คนเขาชี้แจงเขาพูด เขาบอกมึงฟังด้วยมึงฟังให้จบ ก่อนที่จะจับเอาไปกระเดียดเนี่ยมึงฟังให้จบ นะมึงฟังให้จบมึงเข้าใจที่กูพูดไหม นี่ฉันจะบอกพวกเธออีกอย่างหนึ่งนะ ฉันจะบอกพวกเธออีกอย่างหนึ่งนะ ที่ดินที่เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 5 ถึงปัจจุบันนี้ คุณไปดูสิ ว่าที่ดินพระราชมรดกเหล่านั้นเนี่ย จริงๆ แล้วก็เป็นของปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษของพวกท่านเหมือนกันน่ะ แต่ทำไมถึงบริจาคให้จุฬา กลายเป็นสำนักงานทรัพย์สินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำไมถึงเป็นสถานศึกษาทั้งของจุฬาและของอุเทนถวาย ทั้งแถบนั่นน่ะ เป็นที่รัชกาลที่ 5 หมดเลยนะ รัชกาลที่ 6 ก็มีการนำที่ดินตรงนั้นบริจาคและตั้งเป็นสถาบันการศึกษา นั่นคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มึงรู้ไว้ด้วย ถ้าเกิดของมึงมีแค่กระผีกระพี้ มึงก็จงรู้ไว้ว่าสถาบันเนี่ยเขาบริจาคที่ใจกลางเมืองไปไม่รู้กี่รอบแล้ว ไม่รู้กี่รอบแล้ว ตอนนี้เหลือรั้วรอบขอบชิด เป็นบ้าน เป็นวัง ให้ท่านได้อยู่ได้กิน ได้นอนเหมือนกับที่พวกเธอได้อยู่ได้กินได้นอนน่ะ ไม่ได้เหรอ ทำไมพวกเธอถึงได้อยู่ได้กินได้นอน ทำไมพวกเธอถึงมีบ้าน แต่ทำไมเธอถึงไปละลานคนอื่น นอกจากนั้นแล้วทุกๆ ช่วงยุคสมัย จนกระทั่งถึงรัชกาลปัจจุบัน และแม้กระทั่งรัชกาลก่อนหน้านี้ และรัชกาลก่อนหน้านั้น พวกท่านบริจาคมาโดยตลอดเลย ตรงไหนที่ราชการจำเป็นต้องใช้เอาไปหมดเลย เธอรู้ไหมสนามศุภชลาศัยทำไมถึงชื่อศุภชลาศัย จริงๆ ทั้งสนามศุภชลาศัยบริเวณนั้นทั้งบริเวณ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวังสระปทุมใช่ไม่ใช่ เธอรู้ไหมตรงนั้นเป็นที่ดินของพระองค์เจ้า ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือลูกคนแรกของรัชกาลที่ 5 แต่ท่านพระชนมายุพรรษาน้อย สิ้นไปเสียก่อน เธอรู้ไหมที่นั่นน่ะเป็นวังของลูกพระองค์แรกของรัชกาลที่ 5 นั่นก็ได้มีการยึดไปโดยสมัยของการปฏิวัติ และปัจจุบันก็เป็นสนามศุภชลาศัย เป็นกรมพละ เป็นอะไรต่างๆ ทั้งแถบนั่นน่ะ นั่นน่ะที่ของพระราชมรดกทั้งนั้นแหละ รู้ไว้ซะด้วย แล้วก็ไม่ได้คืนมาเป็นโฉนดของใครทั้งสิ้น แต่ก็เป็นของหลวงไปแล้ว ตอนสมัยที่มีการทุบวังซึ่งก็เป็นบ้านของลูกพระองค์แรกของรัชกาลที่ 5ยังมีประวัติศาสตร์ที่บันทึกว่ามีน้ำตาไหลอยู่เลย จบไปนะคะ และยังมีอีกหลายที่มาก แต่มึงรู้ไหมว่าทำไมถึงตั้งชื่อเป็นสนามศุภชลาศัย ซึ่งนายพลคนหนึ่งชื่อศุภชลาศัย มันมาเป็นอธิบดีกรมพละ มันก็ตั้งชื่อมันเลย และพวกนี้ก็ไม่ได้สร้างผืนแผ่นดินอะไรไว้ มันแค่มานั่งอยู่ในช่วงเหตุการณ์ปฏิวัติเท่านั้นเอง มาช่วงรัชกาลที่ 7 ท่านแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว เหลือแค่ตัวองค์เองท่านกับสมเด็จเท่านั้นที่ได้ถูกปฏิวัติแล้วก็มีการพระราชทานรัฐธรรมนูญ แล้วก็ออกไปรักษาตัวอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ยุคสมัยนั้นนายพลและนายปรีดี ยึดที่บ้านที่วังซึ่งปัจจุบันคือวังสุโขทัยยึดของท่านไปหมดเลย แถมยังมีการไปเรียกค่าปรับจากท่านด้วย ค่าปรับจากอะไรนะ ก็ไปติดตามเอาอยู่กะโหลกกะลาจริงๆเลย ปัญญาทึบ ความคิดนี่สกปรกจริงๆ มึงคิดได้ยังไง เอาที่ดินคนอื่นไปสร้างบ้านให้ตัวเองอยู่เนี่ย มึงทำเป็นเขียนบอกจะออกนโยบาย 1 2 3 4 วิธีคิดแบบนี้ก็เป็นวิธีคิดที่ชั่วพอแล้ว มึงยังคิดอีพวกนี้นี่สมควรจริงๆเลยอ่ะดึกละโอเคนะ ทุกคน เพราะฉะนั้นสสคนไหนสมาชิกพรรคกุ๊กไก่ใครที่เป็นคนโพสต์ทวิตนี้ได้เห็นเขาเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะเป็นไวรัลเพราะว่าเขาแชร์กันให้หึ่มเลย มันเขียนชัดเลยนะ แต่โอเคของการเขียนเนี่ยนะ มันไม่ได้เข้าข่ายการที่จะไปมาตรา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นั่นหรอก มันก็ไม่ได้เข้าข่าย แต่ข้อความเนี่ยมันเป็นลักษณะของการปลุกระดมในข้อมูลที่เป็นเท็จ ประชาธิปไตยพ่อมึงเนี่ยแนวคิดลักษณะอย่างเนี้ยมันเป็นแนวคิดของเผด็จการ แนวคิดที่จะไปเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง แนวคิดที่ไปปฏิวัติคนอื่นเสร็จแล้วก็เอาของที่ตัวเองปฏิวัติมานั้นน่ะมาเป็นของตัวเองเนี่ย มันทำกันมาแล้วตอนปฏิวัติสยามไงคุณจำไม่ได้เหรอข่าวที่บอกนายพลคนหนึ่งซึ่งเอาโฉนดที่ไปปฏิวัติสถาบันมาแล้วก็เอาไปใส่ชื่อของสกุลตัวเอง จนมรดกตกทอดมารวยไม่มีที่เป็นที่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ แล้วปรากฏว่ามีผีมาคอยหักคอหักคอหักคออ่ะที่มันคืนเนี่ยมันไม่ใช่อะไรนะมันคืนเพราะมันกลัวผี คืนเพราะกลัวปู่โสม แล้วอีกคนที่ยังไม่ได้มีการเอามาคืน มีอีกกี่ราย มีอีกกี่นายพล สกุลอะไรบ้าง ยังไม่มีใครขุดนะ ประวัติศาสตร์พวกนี้มันถูกกลบตั้งแต่ตอนปฏิวัติสยาม และมีคนไม่ยอมคืน แล้วก็ตีเนียนมาจนตายไปกี่เจเนอเรชันแล้วจนกระทั่งรุ่นลูกรุ่นหลานปัจจุบันนี้ก็ยังตีเนียนก็มีนะ แต่ไม่มีใครได้ดีสักคน บางคนเป็นมะเร็งตาย บางคนเป็นมะเร็งลำไส้ตาย บางคนหายใจขาดตาย บางคนรถชนตาย ตายไม่ดีสักคนหนึ่ง คอนเทนต์นี้เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากว่า มีสสหรือผู้สมัครหรือใครสักคนหนึ่งที่เป็นคณะของกุ๊กไก่ ใส่แฮชแท็กคำว่าก้าวไกลแล้วบอกว่าจะมีนโยบายนี้ ของพรรค แล้วก็เขียนออกมาบนทวิตเตอร์ และอีกแป๊บหนึ่งก็คงมีคนแชร์ ตอนนี้เห็นแชร์ไปว่อนละ เพราะฉะนั้น คอนเทนต์เมื่อสักครู่ อาศัยผู้รู้และผู้เชี่ยวชาญไปดูดดูดดูดแล้วก็แชร์ได้เลย ไอเด็กกะโหลกกะลาพวกนี้เนี่ย มันปล่อยผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะสะสม ความตันของสมองหนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกลายเป็นการสร้าง ข้อมูลเท็จ บนโซเชียลมีเดียแล้วก็คาอยู่อย่างนั้นเป็น digital footprint ซึ่งมันไม่ถูกต้อง ไม่มีหรอก ไม่มีใครลุกขึ้นมา เพื่อที่จะพูดเรื่องพวกนี้หรอกเต็มที่ก็จะมีสำนักข่าวชื่อสำนักข่าวชื่อลือไปตามได้เลยสำนักข่าวนั้นเนี่ยเขาจะคอยนำเสนอเรื่องพวกนี้ สำนักข่าวชื่อลือ LEW หรืออะไรสักอย่างสำนักข่าวลือ ไปตามได้เลยสำนักข่าวนั้นจะคอย มีข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องที่ราชพัสดุที่ทรัพย์สินที่ทรัพย์สินส่วนองค์ส่วนพระมหากษัตริย์คือแยกไปหมด จะมีการแยกเป็นส่ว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 น ปัจจุบันเนี่ยอันไหนที่เป็นของส่วนพระองค์ที่พระองค์ลงทุนเองต่อยอดการลงทุนมาจาก บรรพบุรุษซึ่งเป็นธุรกิจเป็นอะไร คือการเป็น เจ้าเนี่ย ท่านก็เป็นมนุษย์ ท่านก็เป็นบุคคลเหมือนกับที่เราเป็นประชากรโลกนี่แหละ ท่านก็มีสิทธิ์ในการที่จะต่อยอดทรัพย์สินเอาไปลงทุนที่นั่นที่นี่แน่นอนอันนั้นน่ะจะเป็นสินส่วนองค์ และสินส่วนองค์นั้นเมื่อมีรายได้ก็จ่ายภาษีแล้วจ่ายภาษี ปีละ 3,000 ล้าน มีรายงาน อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว 3,000 ล้านนั้นก็สร้างเหมืองฝายเขื่อนอ่างได้ตั้งเยอะมันดีกว่าคนจำนวนมากที่ไม่จ่ายภาษีด้วยซ้ำไป ขณะเดียวกันแยกออกไปมีอีกส่วนหนึ่งก็คือของสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ซึ่งอันนั้นไม่เกี่ยวกับส่วนองค์ ไม่เกี่ยวกับส่วนองค์ อันนั้นจะมีสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เป็นผู้ดูแล จะมีค่าเช่า มีสินทรัพย์ มีที่ดินที่ถูกเช่า ที่ดินตรงแถวราชดำเนินมีการเช่า ที่ดินตรงไหนที่มีการเช่า ที่ดินที่เป็นลักษณะที่ใจกลางเมืองที่เขาเช่า ประชาชนเช่าอยู่ และท่านก็เก็บ สำนักงานทรัพย์สินจะมีหน้าที่ในการเก็บค่าเช่า เหล่านั้นเป็นรายได้สำนักงานทรัพย์สิน ซึ่งไม่ใช่ของส่วนองค์ แต่เป็นส่วนทรัพย์สิน ทรัพย์สินคืออะไร ทรัพย์สินคือส่วนกษัตริย์ ผู้ใดก็ตามมาเป็นกษัตริย์ มันจะอยู่ในทรัพย์สินส่วนกษัตริย์ และทรัพย์สินส่วนกษัตริย์เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายตามสำนักงานทรัพย์สินเขาจะมีรายการของเขา และสำนักงานทรัพย์สินก็ไปจ่ายภาษี ทุกวันนี้สำนักงานทรัพย์สินก็จ่ายภาษีให้กับกรมสรรพากรอยู่เลยค่ะ ไปถามสรรพากรสิคะ ว่าปีปีหนึ่งจากสำนักงานทรัพย์สินจ่ายภาษีเท่าไหร่ ถามได้เลย ไม่ใช่เรื่องลับ คุณบอกว่าคุณเป็นเด็กฉลาดคนรุ่นใหม่ มึงต้องวิทยาศาสตร์ ใส่ใจข้อมูลที่เป็นความจริงและข้อเท็จจริง มึงไปดูได้สำนักงานสรรพากรนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นมึงอย่าไปเชื่อไอ้สิ่งที่ 100 ปีคายตะขาบมา แล้วก็ท่องอยู่นั่นแหละ สยาม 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 มึงท่องอยู่นั่นแหละ ชนชั้นสยาม ชนชั้นนำสยาม ชนชั้นนำสยาม มึงท่องคำนี้กูก็รู้แล้วว่ามึงถูกคายตะขาบมา แล้วก็ท่องมาผิดๆ ต่อๆ ต่อๆ กันมา ท่องกันมาผิดๆ ต่อๆ ต่อๆ กันมา แล้วมึงรู้ยังว่าไอ้คนที่คายตะขาบใส่ปากพวกคุณน่ะมันหนีอยู่ต่างประเทศกันหมดเลย แล้วหลายคนก็เป็นมะเร็งตายอยู่ต่างประเทศ เป็นมะเร็ง